กลับมาติดตามกันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ของรายการรู้ก่อนรวยกว่ามาพูดคุยถึงภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันนะคะหลังจากดัชนียืนได้เหนือ 1,550 จุดแล้ว ภาพต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะจะสามารถปรับขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งหรือไม่จะไปลุ้น 1,600 ได้หรือเปล่านะคะพูดคุยพร้อมกันกับทางด้านของคุณฉุยนะคะคุณทวีรัตน์มัทวีวงศ์รองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ภาพรวมวันนี้ถือว่ายืนได้ในแดนบวกสดใสทีเดียวจะเป็นต่อเนื่องนานไหมคะแข็งแกร่งหรือเปล่าระดับนี้
ครับ เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันคือช่วงหยุด3
ค่ะ
วัน
อือหือ
แล้วก็นี้ก่อนสงกรานต์นะโดยปกติหลังสงกรานต์เนี่ยถ้าไม่มีเหตุการณ์ทางด้านการเมืองนะโดยส่วนใหญ่เนี่ยหุ้นมันจะเริ่มดีขึ้น
ค่ะ หลังสงกรานต์เหรอคะ
นะฮะหลังสงกรานต์โดยส่วนใหญ่นะฮะโดยปกตินะถ้าเผื่อไม่มีเหตุการณ์เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคือเริ่มทรงเริ่มปรับลงมาใช่ไหมจาก
อือหือ ค่ะ
1,620 ลงมาเรื่อยๆมาถึงแถวๆพัน ตีว่า 1,500 กันแล้วกัน
ค่ะ
บวกลบนิดหน่อยนะครับทีนี้เนี่ยพอหลังจากนี้ก็เริ่ม sideway up ขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นจุดตรงที่เราเคยคุยกันก่อนนั้นคือบริเวณ 1,500 ในกึ่งกลางถ้าลงมาข้างล่างนี่คือ
50
1,450 นะฮะข้างบนคือ
ค่ะ
1,550 ตอนนี้ในหุ้นมัน sideway up ขึ้นมาแล้ว
อือหือ
แล้วถ้าเผื่อดูสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยเขาบอกว่าทั้ง MACD RSI ทั้ง Stochastic เนี่ยื
อ ม
เริ่มสั่งเป็นสัญญาณซื้อขึ้นมานะฮะแล้วก็จุดต่ำของราคาหุ้นนะฮะก็จุดต่ำยกสูงขึ้น
ค่ะ อ่าฮะ
นะเป็นสัญญาณจุดต่ำยกสูงขึ้นเป็นขาขึ้น
อือหือ
ส่วน MACD RSI เนี่ยก็จุดต่ำก็เริ่มยกสูงขึ้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มเกิดสัญญาณซื้อขึ้นมานั้นตอนนี้เนี่ยเกิด Golden Cross เล็กๆแล้ว
อืม
นะถ้าหากว่าผ่านบริเวณแนวต้านที่เราคุยกันคือ 1,550 ข้างบน
ค่ะ
ถ้าผ่านได้ปั้งเนี่ยมันก็จะเกิดสัญญาณซื้อขึ้นมา
อ่าฮะ
แนวต้านหลังจากนี้เนี่ยก็คือ 1,600 1,650 ทีนี้จะไปทะลุ
อืม
1,600 ถึง 1,650 ได้ไหมเนี่ยต้องเป็นลุ้นครับว่าปัจจัยบวกต่างๆเนี่ยมีเข้ามาไหมก็คือ
ตอนนี้มีไหมคะ
ดูเรื่องของรัฐบาลนะดู
อ่าฮะ
การเมืองต่างประเทศก็ยังไม่มีอะไรนะครับไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมายของต่างประเทศนะเพราะว่า
ค่ะ กรีซ
ดาวโจนส์เนี่ยเดี๋ยวก็ทะลุหมื่นอีกก็หุ้นก็ตลาดโลกก็น่าจะดีขึ้นแล้วก็
ค่ะ
ดอกเบี้ยอเมริกาก็คงจะ freeze ไว้ก่อนคงไม่ได้ทำอะไร
อืมอือฮึ
แต่ของเราเองก็ในวันที่ 29 เมษายนก็เดี๋ยวมีการประชุมกันนะครับว่าอาจจะลดหรืออาจจะส่ง
ค่ะ อืม
ก็ในแนวทางคือเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
งั้น แนวทางต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นใช่ไหม หลักๆเลยก็คือว่าตอนนี้ใครมีหุ้น ถือลุ้นหน่อยหลังสงกรานต์นะฮะ
ค่ะอย่าเพิ่งขายออก
เดี๋ยวเครื่องขายออกแล้วไปเลือกหุ้นรายตัว
ทุกตัวไหมคะหรือว่าเฉพาะ sector
ถ้าดูแล้วเนี่ยคือกลุ่มของพวกพลังงานทั่วๆไปเนี่ยก็อย่างราคาน้ำมันมันขึ้นมา50กว่าบาทเนี่ยนะฮะถ้าเอาโทษที50กว่าเหรียญเนี่ย
อืม ฮะค่ะ
นะฮะ51 52เหรียญเนี่ยก็คุณก็ดูปตท.ก็มันก็โฮไว้สักพักหนึ่งได้
อือฮึ
แต่ที่เราสนใจที่คุยกันตลอดแล้วก็ยังเป็นกระแสต่อเนื่องก็คือพลังงานทดแทน
ค่ะ
ก็ยังโฮอยู่ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์ไม่ว่าจะเป็น EA ไม่ว่าจะเป็น
อืม
IFEC
ค่ะ
และ2ตัวก็คือEA นี่ของแท้
ค่ะ
ถูกไหมราคา24 25 26เนี่ยคงต้องหาจังหวะซื้อ
อือฮึ
ซูเปอร์เองก็คงจะยืนอยู่แถวๆนี้ฮะ2บาทถึง2บาท20 ถ้ายืนได้เนี่ย
อืม
เขาขาย PP private placement ที่ 25 ก็เป็นลุ้นต่อนะว่าทะลุ
ค่ะ
25 หรือ2.50 บาทได้ไหม
อือฮึ
นะถ้าผ่านได้ก็โครงการต่างๆที่เขาบอกว่าเขาจะทำ400 500 เมกะวัตต์มาเนี่ยมันจะส่งผลให้ราคาหุ้นขึ้น
อือฮึ
ทีนี้เรามาดูตัว
ไอเฟก
ที่ IFEC IFEC เองเนี่ย <clears throat> ปัจจุบันเนี่ยนะมีพลังงานโซลาร์ฟาร์มอยู่ 13.5 เมกะวัตต์นะฮะแล้วก็
ค่ะ
biomass อีก 6.8 เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เขาจะทำเอาตัวพลังงานลม
อืม
นะทั้ง biomass โซลาร์ biomass กับลม
ค่ะ
ไอตัวลมเนี่ย iWind เนี่ยเขาเรียกว่า iWind IFEC Wind เนี่ยเขาเตรียมจะ IPO
อ
ถ้าหากืว่าทุกอย่างเป็นไปได้ดี
ม
ในที่ปากพนังเนี่ย 10 เมกะวัตต์กำลังจะ COD กันคือจ่ายกระแสไฟในช่วงประมาณสักไตรมาสนี้ไตรมาสหน้า
ค่ะ อือฮึ
นะก็คือไตรมาส 3 รับรู้รายได้
อืม
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ 10 เมกะวัตต์แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ
ค่ะ
เขาไปลงทุนที่เกาะเจจูเกาะเจจูใน
ค่ะ
33 เมกะวัตต์เนี่ยเขาลงทุนไป
อืม
30% ซึ่ง COD แล้ว เพราะฉะนั้นพอลงทุนปุ๊บเนี่ยก็คือรับรู้รายได้ได้เลยถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเขาก็จะมีการเซ็นสัญญานะครับ อีกประมาณ เซ็น MOU นะอีก 200 เมกะวัตต์กับอีก 75 เมกะวัตต์
ช่วงไหนคะ
ในช่วงประมาณสักไม่กี่เดือนเนี้ยนะฮะเดือนเมษาขึ้นไปในความคืบหน้าจะมีมากขึ้น
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ตัว iWin เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่จะ
อือฮึ
spin off ออกมาเตรียมเพื่อที่จะไป
ค่ะ
เข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้น
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นตัว IFEC เองเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างดี แล้วก็ปิด ความเสี่ยงเรื่องของลมเนี่ยก็คือว่าที่พักติเนี่ยซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านลมที่ทำให้เกาะเจจูที่ได้
ค่ะ
33% ที่โทษทีที่ได้ 30% ใน 33 เมกะวัตต์ที่เกาะเจจู ก็เพราะว่า
อืม
ดร.สุเมธเนี่ย
อืม
นะครับซึ่งเป็นบริษัทเป็นประธานบริษัทกรีนโกซึ่งเป็นบริษัทย่อยของทาง IFEC เนี่ย
ค่ะ
ไปพัฒนาให้
อือฮึ
พอพัฒนาให้ปุ๊บเนี่ยผมขอซื้อด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอโครงการที่อีก 200 เมกะวัตต์อีก 75 เมกะวัตต์เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นทิศทางต่างๆของทาง
อืม ไอเฟก
IFEC เนี่ยดีขึ้น แล้วก็นอกจากนั้นทางใต้อีกประมาณ
ค่ะ
90 90 คือ2 plant นะทั้งภูเก็ตทั้ง
อือฮึ
รู้สึกจะเป็นสุราษฎร์ด้วยนะฮะสุราษฎร์หรืออะไร
ค่ะ
ลืมไปนิดหนึ่งนะ
อือฮึ
2 plant เนี่ยคือ 90 90 เมกะวัตต์เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีการเซ็น LOI แล้ว
อืม
เหลือขั้นตอนของการขอใบ PPA
ค่ะ
Power Purchasing Agreement ก็คือตัวใบขออนุญาตซื้อขายไฟ ถ้าได้ตรงนี้ปุ๊บทุกอย่างจบเพราะ NGO เนี่ยเขาเคลียร์พื้นที่หมดแล้ว เพราะฉะนั้น
อืม
ทุกอย่างเริ่มมันดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ปีนี้เขาบอกว่ากำไรตัวรายได้เนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นถึง 4-5 พันล้านบาท เพราะฉะนั้นตัว
อือฮึ
IFEC เนี่ยวันนี้มีข่าวออกมาเนี่ยทิศทางมันเริ่มดีขึ้น ซึ่งเราไปเรื่องนี้เนี่ยมาก่อนหน้าเยอะมาก
ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วราคาหุ้นค่อยๆขยับปรับสูงขึ้น
วันนี้ขึ้นมา 3.7%เลยนะคะ
ประมาณ 14 บาท
14 บาทแล้วล่าสุด
ถูกไหม หลังจากก่อนหน้านั้นมีการเทขายมีข่าวลือนู่นนี่นี่หุ้นลงมาแถวๆ11 12 บาท แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มยูเทิร์นกลับมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่มีโห
PE สูงมาก
PE ไม่ต้องมาดู เพราะว่าการดู PE เนี่ยดูไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้อยู่ที่โครงการถ้าโครงการคุณได้ใบอนุญาต
อือฮะ
PPA มาเนี่ยเดี๋ยวพอจ่ายกระแสไฟมาปุ๊บ PE จะต่ำลงเหมือน EA ตอนที่7
อืม
บาทเนี่ย PE อยู่ประมาณ
ค่ะอันนี้ 300กว่า
140 นะ พอจ่ายกระแสไฟได้ปุ๊บรับรู้รายได้อีก 10 ปี 20 ปีปุ๊บเนี่ยคุณแฟลตเลย
ค่ะ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นงานของผู้บริหารคือคุณไปหาใบอนุญาตใหม่ๆเข้ามาให้ได้ แล้วก็มีการขอว่าถ้าบริษัทมี
อืม
growth ในอนาคตเนี่ย
ค่ะ
คุณขอเงินจากผู้ถือหุ้นได้สบายๆอาจจะ
อืม
5,000 ล้านหมื่นล้านเนี่ยผู้ถือหุ้นก็ยอมให้ถูกไหมฮะก็ยอมเพิ่มทุนให้
อืมเพิ่มทุน
เพราะฉะนั้นทิศทางตอนนี้เนี่ยคือดูว่าคุณมีของมาไหมมีโปรเจกต์มาไหมถ้ามีโปรเจกต์มา PE เดี๋ยวก็ลดลงไปเอง
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นราคาหุ้นพัก panic ลงมาเมื่อไหร่ก็ทยอยซื้อกันแล้วกันตั้งแต่ 10 บาทถึง 12 13 บาทก็ซื้อบางส่วนก็ทยอยซื้อทีละส่วน
ค่ะ แล้วแนวต้านล่ะคะ
นะครับ แนวต้านเนี่ยตอนนี้เนี่ย high เดิมมันอยู่แถวๆ17 18 บาทนะก็ดูที่
อืม
15 บาทก่อน 17 บาท 18 บาทตรงนี้ก่อนนะเป็น step ไป
เป็น step ไปนะคะทิ้งท้ายเรื่องงานสอนบ้างดีกว่าค่ะ
นะครับ งานสอนจะสอนในรุ่นหลักสูตรแต่ไม่ได้เซียนหุ้นรุ่นที่ 26 นะครับ วันที่ 20 21 นะครับ แล้วก็ 27 28 29 1 เดือนมิถุนายนนะครับ เข้าอบรมก็ 25,000 บาทเท่าเดิมนะครับ เรียน 5 วันเต็มคือเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ เรียนตั้งแต่8โมงครึ่งถึง5 6โมงเย็นนะครับเบอร์มือถือของอาจารย์ฉุยก็สำรองที่นั่งได้นะครับ 081 441 3638 นะครับ 081 441 3638 เข้าอบรมแค่ 25,000 บาทแค่นั้นเองนะครับ 5 วันเต็มๆรวมทุกอย่างแล้วนะ
ค่ะ
คุณเอาตัวมาแค่นั้นเอง แต่ถ้าหากว่าคุณเอาโน้ตบุ๊กมานะครับ เราจะลงโปรแกรมดูกราฟ ทดลองดูกราฟเนี่ยของ Aspen เนี่ยนะฮะให้ฟรี 2 สัปดาห์นะครับ
อืม ค่ะใครสนใจก็สอบถามได้นะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับคุณฉุยนะคะคุณทวีรัตน์มัทวีวงศ์รองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียสายรัฐขอบคุณค่ะ
นะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พักกันสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเกาะติดเรื่องกรีซกันนะคะว่าน่าเป็นห่วงหรือเปล่าที่หลายคนรอนับถอยหลังนะคะการประชุมรัฐมนตรีคลังที่กำลังจะมีขึ้นในยูโรโซนนะคะวันที่ 24 เมษายนนี้นะคะจะ default หรือไม่สักครู่กลับมาติดตามกันในรู้ก่อนรวยกว่าค่ะ